ทางครับ ก้อนหินทั้งนั้น ผมไม่ใช่นักแข่งนะครับแค่มาทดสอบรถครับผม ดูครับทาง โหดเอาเรื่อง นี่ก็เป็นทางหลังวัดม่อนครับผม เป็นทางจักรยานครับ ดูครับ ทดสอบครับก่อนส่งงาน นี่ครับ MSX เครื่องเดิมครับผมเครื่องยังไม่ทำ ครับเดี๋ยวจะไปลุยต่อ ดูครับผม ครับผม ขั้นตอนแรกเราก็นำกระดาษแข็งนะผมตัดเป็นลูกทรงแบบนี้นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมันเป็นหน้าแปลนยึดบังโคลนหน้านะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปตัดแผ่นเหล็กเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมเดี๋ยวมาทำไปด้วยกันครับ พอตาบเกลียวเสร็จแล้วแล้วก็นี่ครับมาลองขันดูครับว่า รูน็อตมันตรงหรือเปล่าครับ เห็นไหมครับใช้ได้ เดี๋ยวเราก็ นำไปติดตั้งกับตัวรถครับผมมาดูขั้นตอนต่อไปครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปก็ตัดเหล็กลักษณะนี้นะครับแล้วก็เจาะด้วยดอกสว่าน6 มิล เอาน็อตเบอร์ 10ร้อยผ่านนี้นะครับ ขันยึดติดกับแผงคอตัวล่างไว้ก่อนนะครับ ขันให้แน่นเลยครับ ครับผมสรุปแล้วแป้นยึดบังโคลนหน้าผมทำแบบถอดประกอบได้นะครับ ก็มียึดด้านหน้า2ตัวแล้วด้านหลังนี่1ตัวครับผมเพราะมันมีน็อตฝากแค่ตัวเดียวครับผมเนาะแล้วก็เหล็กก็ตัดคล้ายๆกันนะครับแต่ต้องทุบให้มันงอนิดหน่อยครับผมแล้วก็ขันเข้าไป ขันให้แน่นเสร็จปุ๊บ แต้มไว้ก่อนครับแต้มล็อกไว้ก่อนแล้วก็ถอดแป้นตัวนี้ออกมาเชื่อมข้างนอกให้แข็งแรงนะครับเดี๋ยวมาเชื่อมมาด้วยกันครับ ครับผม แป้นยึดบังโคลนหน้าแบบถอดประกอบได้ตอนนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับนี่ครับก็ตัดลดน้ำหนักนิดหน่อยครับผมเนาะงั้นก็มันก็จะใหญ่เทอะทะไป ก็ มีจุดยึดน็อตอยู่3จุดนะครับ1 2 3นี่ครับนำใส่ไปกับตัวรถอย่างนี้นะครับแล้วก็ขันน็อตล็อก แล้วก็เอาบังโคลนหน้ามาใส่ได้เลยครับ ครับผมมาทำหูยึดหน้ากากหน้านะผมก็จะตัดเหล็กมา ยาวประมาณ4 เซนครับผมขนาดนี้นะครับแล้วก็ดัดเป็นมุมฉากแล้วก็เจาะด้วยดอกสว่าน6 มิลลิเมตรครับผม แล้วก็เชื่อมน็อตตัวเมียติดด้านหลังนี้นะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไป ก็นำมาประกอบ กับหน้ากากไว้ก่อนนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำต่อไปครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปก็นำแผ่นเหล็กนะครับผมตัดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ความยาว16 เซนติเมตร แล้วก็ เจาะรู ให้ตรงกับแป้นยึด สวิตช์กุญแจนะครับผมแล้วก็ขันยึดติดกับตรงนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับ พอเราขันชิ้นเหล็กติดกับแป้นสวิตช์กุญแจให้แน่นแล้วนะครับก็นี่ครับ นำหน้ากากประกอบเข้าไปอย่างนี้นะครับ พอประกอบเสร็จแล้วปุ๊บ ใช้ไปเรื่อยครับผมขีดมาร์กตำแหน่งตรงนี้ครับหูยึดหน้ากากเนี่ยครับผม แล้วก็ นำออกมาเชื่อมข้างนอกครับผมให้แข็งแรงเลย ครับผม ก่อนที่เราจะทำการเชื่อมตัวนี้นะครับเราต้องตัดเหล็กเป็นลักษณะนี้ก่อนนะครับ มาเชื่อมเนี่ยครับ กันการแอ่นครับเพราะว่าจุดนี้เป็นตัวจุดรับน้ำหนัก ของคนขับเลยครับนี่ครับเดี๋ยวก็เชื่อมตัวนี้ก่อนแล้วก็ มาเชื่อมเย็บตะเข็บตรงนี้ครับสองข้างครับผมเดี๋ยวมาเชื่อมไปด้วยกันครับ ครับผม สรุปแล้วผมจะตัดออกประมาณนี้นะครับ นี่ครับโดยใช้ใบเลื่อยตัดเหล็กนี่แหละครับเพราะว่ารอยตัดมันจะบางหน่อยครับมันไม่เหมือนใบหินเจียตัดครับเนาะตอนนี้ผมตัดขาดไปข้างแล้วครับเหลืออีกข้างมาตัดไปด้วยกันครับ ใกล้จะขาดแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผม ส่วนตัวยึดน็อตด้านหลังตัวนี้นะครับผมจะทำแบบนี้นะครับผมจะทำเหล็กเป็นลูกทรงแบบนี้ก่อนนะครับนี่ครับผมแล้วก็เอาใส่เข้าไปในนี่นะครับเห็นไหมครับแล้วผมก็เอาเมจิก mark ตำแหน่งเดี๋ยวเราก็ไปเจาะทำเป็นเกลียวน็อตตัวเมียด้านหลังนี้ครับ ครับผมตอนนี้ผมเชื่อมน็อตตัวเมียติดตัวนี้แล้วครับเบอร์10ครับเป็นน็อตเบอร์10แล้วก็ผมก็ตัดแผ่นเหล็กเป็นลูกทรงแบบนี้นะครับผมจะมาใส่ตรงนี้นะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ เป็นตัวกันแอ่นนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัว ยึดบังโคลนท้ายด้วยครับตัวนี้ครับดูมาดูขั้นตอนต่อไปครับ ครับผม ตอนนี้ผมได้ประกอบบังโคลนท้ายเข้าไปนะครับแล้วก็เราก็มา mark ตรงนี้นะครับ mark ที่จะทำเป็นน็อตยึดบังโคลนท้ายครับผม มันจะอยู่ตรงที่เหล็กกันแอ่นพอดีครับผม ครับผมมาดูวิธีทำ หูยึดบังโคลนท้ายนะครับมันเหลืออีก2ตัวนะครับเห็นไหมครับนี่ครับตัวนี้ผมทำไปแล้วและอีก2ตัวเนี้ยผมจะฝากแผ่นเหล็กปิดใต้ด้วยครับผมเลยต้องทำ มีน็อตฝากด้านในนะครับดูวิธีทำครับผมก็ ตัดเหล็กและกระดัดเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับผมจะมาฝากไว้กับนี่ครับดูนะครับ ไอ หู ยึดเบาะครับผมแล้วก็ยึดเฟรมตัวนี้นะครับผมจะเชื่อมฝากตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ สองข้างเลยแล้วก็ เราจะทำเครื่องหมายแบบนี้นะครับพอ เราเอาเหล็กใส่ไปข้างในปุ๊บ แค่เอาเมจิกทำตำแหน่งครับแล้วก็เจาะด้วยดอกสว่าน6มิล แล้วก็แต้มน็อตตัวเมียเบอร์10ติดด้านหลังเลยครับ ครับผมตัดแผ่นเหล็กลักษณะนี้นะครับมา2ชิ้นนี่ครับผมเชื่อมปิดท้ายครับผมกันน้ำเข้า ครับผมนี่ก็คือฐานรับน้ำหนักเบาะตัวกลางนะครับผมอันนี้คือตัวหน้าอันนี้คือตัวท้ายนี่นะครับ ปัญหามันก็มีอยู่ว่าตอนนี้ ผมใส่แบตเตอรี่ไม่ได้เห็นไหมครับเพราะว่าผมใช้ ลังแบตเตอรี่เดิม ตอนแรกผมก็ลืมนึกไปครับทำเพลินกันไปเนาะดีนะผมแค่แต้มไปก่อนนะครับไม่ได้เชื่อมแบบแน่นหนาเดี๋ยวผมก็นี่ครับผมก็เลยสร้างนี่ครับเป็นแป้นล็อกน็อตนี้ครับอันนี้ก็เป็นแป้นน็อตตัวเมียเบอร์10แล้วก็นี่คือเจาะรู โดยดอกสว่าน6มิลนะครับผมเดี๋ยวก็เอาชิ้นนี้ เชื่อมติดกับ ฐานรับน้ำหนักนี่ครับทำสีด้านนะครับ1จุด2จุด3 4จุดครับผม แล้วก็ชิ้นนี้ก็ติดกับโครงรถ ดีนะครับผมไม่ได้เชื่อมแน่นหนาทีแรกผมลืมนึกไปครับทำเพลินเกินเดี๋ยวมาทำมาด้วยกันครับ ครับผมตอนนี้ผมเชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับคานรับน้ำหนักเบาะตัวกลางครับผมแล้วก็ทำสีเรียบร้อยแล้วนี่นะครับแบตเตอรี่เราจะใส่ไปตรงนี้นะครับนี่ครับใส่ง่ายแล้วนี่นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปเห็นไหมครับ ล็อกน็อต จบครับผม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำอย่างอื่นต่อครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปก็ผมก็จะทำนะครับแผ่นเหล็กปิดใต้ท้องรถเนี่ยผมกันน้ำที่มันดีดขึ้นมาจากล้อแล้วผมมันจะดีดมาโดนบังโคลนใช่ไหมครับแล้วมันจะไหลนะครับเห็นไหมครับเพราะว่าตรงนี้ผมทำไป2ชิ้นนะครับผมอันนี้เป็นลังแบตเตอรี่เก่าครับผมนี่ครับ แล้วก็มันเป็น2ชิ้นใช่ไหมครับถ้าน้ำมันดีดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะไหลเข้าไปหาแบตเตอรี่ครับผมเดี๋ยวผมก็ต้องทำแผ่นเหล็ก นะครับปิดตั้งแต่นี่แหละครับ ลงไปแล้วก็กันน้ำดีดเข้าหาโช้คเลยครับนี่ครับผมจะใช้แผ่นเหล็กแผ่นนี้แหละครับ เดี๋ยวคอยดูครับว่า จะทำยังไงครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการทำครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ผมก็จะตัดเหล็กเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับเห็นไหมครับความยาว 45 เซนติเมตรครับผม ครับผมเดี๋ยวมาตัดไปด้วยกันครับ ครับผมพอตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ดัดเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำต่อไปครับ ครับผมนี่ก็คือหูยึดแผ่นเหล็กใต้บังโคลนด้านหลังเนี่ยครับอันนี้คือหูยึดด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับ เราต้องทำแบบถอดประกอบได้ผมถ้าเราเชื่อมตายตัวปุ๊บเราจะไม่สามารถนะครับถอดกล่องแบตเตอรี่ตัวนี้ออกได้นะครับผมเพราะมันจะติดหูเนี่ยครับ นี่ครับผมต้องทำแบบนี้นะครับเอาน็อตตัวเมียเบอร์12แต้มติดตัวนี้เบอร์10แต้มติดตัวนี้ครับผมแล้วขันประกอบไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ครับผมวิธีประกอบก็ไม่ยากครับตอนนี้ผมทำเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ ครับผม กาดท่อไอเสียผมจะทำแบบนี้นะครับ ก็วิธีทำก็เอาเหล็กแป๊บขนาดนี้นะครับมาผ่าครึ่งครับแบ่งเป็น2ชิ้นแล้วนำมา1ชิ้นครับผม ผ่าครับผ่าเอาเนื้อเหล็กออกทีละนิดทีละนิดแล้วก็หักครับหักพอไม่ได้องศาเราต้องการแล้วก็ผ่าอีกแล้วก็หักได้เป็น2มุมแบบนี้นะครับทำเหมือนกันนะผมแล้วก็เจาะเป็นน็อต ตัวเมียเบอร์10ครับผมก็ดอกสว่าน6มิลครับผมแล้วก็ขายึดก็วิธีนี้ครับทำเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับเราจะมาฝากยึดไว้กับน็อตยึดฝาข้างคลัตช์นะครับแต่ต้องมีบูท1ตัวนะครับตัวด้านหลังครับต้องใส่บูท1ตัวจะยึดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวหน้าก็ยึดกับน็อตฝายึดข้างคลัตช์เหมือนกันนะครับผมนี่ครับตัวนี้ก็ยึดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูแล้วกันครับผม แบบนี้นะครับเอาบูทใส่ก่อน ประกอบขายึดตัวหน้าครับผม ครับผมแล้วก็นำกาดท่อใส่เข้าไปครับ ขันน็อต แค่นี้ครับผมเรียบร้อย ครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อ ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ ว่าต่อยังไงนะครับผมสิ่งแรกเลยครับต้องมีไฟมาเรียงที่ปั๊มเชื้อเพลิงครับผมเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจต้องมีไฟมา1เส้นนะครับผม ไฟจะวิ่งเข้าหาปั๊มก็คือเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็เส้นสีดำก็คือสายกาวครับผมเนาะไปพ่วงลงกาวในตัวรถนี่แหละครับ แล้วก็ดูท่อน้ำมันนะครับ ท่อแรกนี่ครับมาจากถังน้ำมันเลยครับใส่กรองดักสิ่งสกปรก1ตัวนะผมแล้วก็น้ำมันจะมาทางนี้นะครับเห็นไหมครับ จะมาตรงนี้เข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ออกมาคือไปหาหัวฉีดเห็นไหมครับ แล้วเส้นนี้นี่ครับหัวใจเลยครับเนี่ยนี่เขาเรียกว่าท่อหายใจนะครับมันจะคือทำหน้าที่ไล่อากาศในปั๊มครับผมเนาะถ้ามันมีอากาศแน่นอนนะครับมันดูดไม่ดีแน่นอนนะครับเห็นจะมีอากาศตรงนี้ไหมครับนี่ตอนนี้ผมใส่สายยางใส่ให้ดูนะครับว่า น้ำมันมาอยู่ยังไงครับผมเนาะถ้าเราใส่สายทึบจะไม่เห็นครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสายทึบอยู่ครับ ตามจริง เจ้าของที่เขาทำปั๊มมาขายเขาบอกว่า ให้ต่อสายเส้นนี้ครับ ให้สูงกว่าถังแต่ผมว่าจะให้ดีครับ เจาะเข้าถังเลยดีกว่าครับนี่ครับผมเจาะเข้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการว่าผมเจาะยังไงครับผมนี่ครับ จะให้ดีเอากลับเข้าถังเลยครับปลอดภัยกว่าถ้าเอาเดินลอยก็ได้ครับผมแต่ต้องยกสูงกว่าถังครับผมมันก็มีสิทธิ์เวลารถ ล้มรถนะครับน้ำมันก็จะไหลออกเนาะอันตรายหน่อยครับเอากลับเข้าถังนะครับชัวร์ที่สุด ก็ไม่มีเลยมากครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายครับเส้นนี้ ครับผมพอเราเจาะเสร็จเรียบร้อยนะครับด้วยดอกสว่าน7 มิลครึ่งนะครับผม แล้วก็นี่ครับเดี๋ยวผมจะนำเอาจุกเรเดียนเนี่ยผมใส่จากข้างในถังออกมาข้างนอกให้อยู่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการครับผมจะทำยังไง ขั้นตอนแรกก็นำสายไฟมา1เส้นครับผม สอดเข้าไปตรงนี้นะครับ สอดแล้วก็ดึงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็นำจุกเรเดียนมา ใส่แบบนี้นะครับ ขมวดปมด้านหลังนี่ครับผม นี่ครับ อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับถ้าตอนที่เราจะประกอบจริงเราต้องจะให้ดีต้องหากาวอีพ็อกซี่ผมมาพอกตรงนี้ก่อนครับ เราใส่กันไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ เอาโอลิงใส่ตัวนี้1ตัว แล้วเอานี้ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ แล้วก็ดึงสายนี้ออก เรียบร้อยครับผม